ผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวไหม
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับจิมิ นี่งานรถแต่แรกนะครับสะเดาครั้งที่หนึ่งโดยทีมงานชมรมมุสลิมท่าพลุนะครับ ดูครับทีมงานครับทีมงาน ลูกเด็กเล็กแดงครับทั้งนั้นเลย นู่นครับดำ ใส่หมวกใส่หมวก ไอ้นี้อะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับไอ้นี้
วานครับ
แต่ว่ามันจะเป็นหัวรถหัวรถ
หัวรถตีบ ไม่ใช่หัวรถตีบ
นี่พรีเซนเตอร์ แล้วก็เป็น คล้ายๆว่าพิธีกรไปด้วยสัมภาษณ์ได้เลย
ในเขา
เขาจะรู้คนนี้เขาจะรู้ว่าอีหยัง
อันนี้เป็นอะไรครับ แนะนำตัวด้วยครับแนะนำตัวด้วย
เป็น
ดำครับดำ
อ๋อเป็นดำ
ครับครับ โอเค
ครับตัวนี้เป็นอะไรนะครับ
นี่เรานี่
เป็นที่ประชาสัมพันธ์ครับ
บูธออกบูธ ออกบูธ ก็โอเคอยู่ครับ ผ่าน
ไหนอะผ้าไปต่อ
นี่วุฒิอยู่ไหนวะ
นี่ดาวุฒ
มาแล้ว
สุดยอด
มาแล้วเขา
นี่คือบันไดครับบันได
ได้ไหม
อ้าวนู่นนี่ก็นักบอลเราไง นี่ก็เซ็นสัญญาแล้วเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วทราบรู้
ได้จ่ายเนาะได้ผลเลย
นู่ประธานเลยนู่ประธานสู้อยู่นู่
ประทูนไม่ใช่ประธาน
ประธานคนคอนเซ็ปต์ของงานว่าไงครับเนี่ย ครับ present หน่อยครับแนะนำตัวด้วย
เราอนุรักษ์สักนิดนึงนะครับงานเราเชิงอนุรักษ์ครับ เอาของเก่ามาทำใหม่ครับใช้ประโยชน์ได้หมดเลยครับ เข้าคอนเซ็ปต์แต่แรกครับ นี่รถนี้เราสั่งตรงมานะครับ
ระวังบาท
โอ้ยมีบาทด้วยครับ สั่งตรงมาจากยะลาเลยครับ
บังมัดนู่บังมัด
พาแนะนำสมาชิกหน่อยครับ
นี่ครับจิตรกรเราฮะ
เลี้ยวหลักเดียว
ดำบางดำนะครับ
อะไรวะเชฟ
นี่ครับเป็นคนวาดไมโครโฟนบางดำรู้สึกเป็นไงบ้างครับมาร่วมกิจกรรมงานครั้งนี้ครับ
ก็ดีครับ
ดีมากไหมครับ
ดีมากครับเอาได้
ครับ
เกิน เอาได้อยู่นั่นแหละก็ได้
บ่าวตูนครับบ่าวตูนกลับมา ผมรู้สึกเป็นไงบ้างครับครั้งนี้ ดูน้องๆก็ทำงาน
ดูแล้ว
location
บรรยากาศ นะในงานเนี่ยโอเคเลยครับ
ใช่ไหม บางบ่าวจินตนาการไว้อย่างนี้หรือเปล่าครับทีแรกว่าจะเป็นอย่างนี้มันจะออกมารูปแบบอย่างนี้
ผมจินตนาการไว้ครับ
หรือว่ามัน
perfect กว่าเดิมครับ
โอเคครับ
กว่าที่
คิดไว้นะครับ ครับ แล้วกลิ่นละมุดนี่มาจากไหนครับ
อ๋อ ต้องถามบางบ่าว
ไม่กินใบยาหมูครับ
คนต่อไปครับคนต่อไป
นี่ครับ
นะครับเรามาสัมภาษณ์กันนะครับ
นี่มือตัดต้นไม้ครับ มาจาก
มาจากไหนครับ
คุณบางเกมมาจากไหนครับบ้านเกิดเมืองนอน
บ้านเกิดมาจากเมืองงามนะครับยาเวียนนะครับตากล้อง
พ่อเนี่ยรถไปทุกประเทศ ป่าซนครับ สวัสดีครับบางซอน
อยู่ทุ่งไปไหน
เอาละครับเชิญครับ ยองนิดนึงยองนิดนึง
เล็กบ้านมันมอน
เอาครับครับแบบนี้ครับ ดูสมาชิกเราครับเปล่าดูนี่ครับ
บางยาบางยา
บางยายาวทุกคืนเลยครับยาวตี 2ตี 3ทุกคืนครับบางยา
เอาละ เฮ้ยไม่เห็นก็โทษที
เดี๋ยวสัมภาษณ์นิดนึงบางยาครับ บางยารู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้มาเห็น 70 80 90% ของเราอย่างนี้ครับ
รู้สึกปรับ ปลื้มใจจริงๆรู้สึกปลาบปลื้มใจจริงๆครับ
บางยาภูมิใจไหมครับที่จะเกิดมาเป็นเด็กท่าพุภูมิใจไหม
รู้สึกภูมิใจมากเลยทีเดียว
ทีเดียวเองเหรอครับ
หลายทีก็ได้ครับ เอายาขาวไหมครับยาขาว
ไม่เอาครับมดแดง คนนี้ครับชัดเจนครับ กางเกงนี้ใส่มา2 วันแล้วครับกางเกงเนี่ยคอครับ หนวดเขานี่ไว้เพื่องานนี้โดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวผมถาม
คนเต้นบ้างคนเต้นบ้าง
ผมถามนิดนึงรู้สึกเป็นไงเกิดมาอยู่ท่าพุเนี่ยภูมิใจไหม อยู่ท่าพุเราเนี่ย
เลี้ยงตายได้ไหม
เลี้ยงตายก็ได้ครับเกิดมาอยู่ท่าพุ มีบ้านเกิดอยู่ท่าพุนี่ปันผือมั้ง
ภูมิใจครับภูมิใจครับ เห็นเพื่อนๆช่วยกันทำ
ครับ
เราเล่ไม่แต่ญาติ ภูมิใจครับภูมิใจ ได้เลยไหมเราได้มึงทางคนอื่นมั่งล่ะ
ไปต่อมั้ง
ทำบัตรมั่งนี่ทำบัตรมั่งนี่เอ้ทำพี่น้องมั่งไง
บัตรดูสิปันผือมั่งกับที่มาขึ้นที่ท้องกับตั้งแต่ก็ทำมาเนี่ย
ผมก็เหมือนเดิมอะบอสบอกกันเลยผมเหมือนเดิม
เต็มทีไหมนี่งานนี้เต็มทีไหมไม่รุนนี่
เต็มทีเต็มที
สู้ๆที่เต็มทีเต็มที
เต็มเลย
กีดำกันแล้วนี่มาก
ฮะ เล็กโอ้ เล็กลาว
นี่เบา
สองเต็นท์มันลงกันไม่ไหมวะ
รู้สึกยังไงครับรู้สึก เป็นไงบ้างครับวันนี้
งงครับ
ช่วยอะไรเขาหรือยังครับ
ยังครับ
ยิ้มแล้วก็หัวเราะอย่างเดียว
เหมือนเดิมครับ ไม่ได้ทำอะไรครับ กับสมรชัยครับเหมือนเดิมครับ ยืนอย่างเดียวครับ
ไหนวะไปไหนแล้ววะ
ไร้สาระเหมือนเดิมครับ
บอกได้แต่มองอยู่ห่าง
มองอยู่ห่างครับอยู่เบื้องหลัง
แอบถ่ายหมีกินลูกพีนะครับ นี่นะครับหมีกินลูกพีนะครับ
เหมือนเดิมครับ ยืนทำหน้างงๆครับ
นี่ท้ายตรงนี้ก็ได้นี่ถือว่าทำงาน
มอน มานี่มานี่ เรายืนได้ซื้อไฟไหนเปล่าวะ เคยติดพุ่มไหมมันเคยติดพุ่มไหมอ่ะบ้าน
นะ
วันนี้ที่
มันทำอะไรมา
ทำเลย
ติดชื่องานนะรู้สึก รถแต่แรกนะครั้งที่หนึ่ง